สวัสดีครับ มาพบกับ คนรักของเล่นนะครับ ที่เห็นอยู่นี่คือ ปืนอัดลมนะครับ ชักยิงทีละนัดนะครับ เรียงตามความความแรงของปืนแล้วนะครับ ถ้าที่เห็นนะครับ ตัวนี้จะแรงที่สุดนะครับ แล้วก็มีความแรงรองลงมาครับ สองตัวนี้จะเท่าๆกันนะฮะ ตัวนี้ จะแรงน้อยที่สุดนะครับ แต่แม่นยำสูงที่สุด เลือกมาอย่างดีแล้วนะครับ จากตลาดออนไลน์นะครับ ทั่วไปนะครับ ภาพลักษณ์ที่เห็นตอนนี้มันถูก ถูกตกแต่ง ถูกตกแต่งถูกขัดลอกสีนะครับ ให้เป็นอย่างที่เราต้องการนะฮะ ดูทีละตัวนะครับ ตัวนี้นะครับ มีลักษณะคล้าย Kimber Nine Warrior หรือ Colt Government นะครับ ตัวนี้คือ ซี จุด สิบ เอ นะครับ ราคา หกร้อย บาท ลอกสีให้เป็น ทูโทน นะครับ พร้อม Marking Kimber เข้าไปนะครับ ผมคิดว่ามันคล้าย Kimber นะครับ งานดีนะครับ งานสวยงาม ปืนอัดลมนะครับ ชักยิงทีละนัด ไม่มีลูกนะครับ ไม่มีลูก โลหะนะครับ ตัวนี้น้ำหนักดีนะครับ นก ลง ลดนกได้นะครับ เป็น action นะครับ magazine เป็นโลหะนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นโลหะนะครับ ตัวนี้งานดีนะครับ แรงด้วยนะครับ แม่นด้วยครับ ตัวนี้นะครับ จี ยี่สิบเก้า นะครับ ในตลาดออนไลน์เยอะแยะนะครับ มีมากมายนะครับ จี ยี่สิบเก้า หกร้อย บาทนะครับ ลอกสีครับ ทำสีประกับเป็นสีดำนะครับ ลอกสีเป็นบางส่วน มีหลังอ่อน หลังอ่อนปลอมนะครับ มีนก นกปลอมนะครับ ยิงเป็น action นะครับ น้ำหนักไม่ดีนะครับ ตัวนี้แม็กเป็นพลาสติกนะครับ น้ำหนักค่อนข้างเบามาก เบาไปนะฮะ พอ marking นะครับ โค้ด government นะครับ หนึ่งเก้าหนึ่ง เอ หนึ่ง โค้ด ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ใช่ government ก็ตามนะครับ แต่ผมผมว่ามันสวยดีนะครับ ทำมันด้วยความรักนะครับ เครื่องยิงกระสุนนะครับ ยิงลูก หกมิลลิเมตรธรรมดานะครับ ปืนอัดลมชักยิงทีละนัดนะ ตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้นะครับ น้ำหนักมากนะครับ หน้ากล่องเขียน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เอ หนึ่ง นะฮะ เจ็ดร้อยห้าสิบบาท ลอกสีดำออกนะครับ ยังไม่ได้ marking อะไรนะฮะ ตัวนี้สไลด์ สไลด์แตกด้วยนะฮะ น้ำหนักเยอะนะฮะ กลไกเกือบเหมือนเลยนะครับ มีหลังอ่อนนะฮะ มีนกนะครับ ลดนกได้เหมือนกันครับ ยิงไม่ได้ถ้าไม่กำหลังอ่อน ต้องกำนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างเหมือนจริงนะฮะ น้ำหนักเยอะครับ ซินอลอยที่ให้มาค่อนข้างหนา หนา น้ำหนักเยอะมาก รูไม่ได้หลอกนะครับ บอกนี่รูหลอกนะครับ Inject Port รูคัดปลอกกระสุนตัวนี้เขาจะหลอกมา แต่ตัวนี้ไม่ได้หลอก แม็กเป็นพลาสติกนะครับ ถ้าแม็กเป็นเหล็กอีกอย่างจะหนักมากเลยนะครับ ถอดประกอบได้นะครับ ทำสีแล้วนะ ลอกลอกดำออกนะครับ ลอกดำออก ประกับเดิมนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ก๊อก สิบแปด ซี นะครับ บริษัทไซมาลอกก๊อก สิบแปด ซี มา ลูกหมดสไลด์ค้างนะฮะ ตัวนี้คือ พี แปดหนึ่งเจ็ด นะครับ พี แปดหนึ่งเจ็ด ราคาประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ทำสีแค่ในส่วนของลำกล้องแล้วก็ช่องคัดปลอกเป็นช่องจริงนะฮะ พลาสติกทั้งตัวนะครับ แต่กลไกข้างในเป็นโลหะนะ สามารถถอดประกอบได้เหมือนปืนก๊อกเลยนะครับ safety ไปอยู่ด้านบนนะครับ safety ที่ไกลไม่มีนะ ตัวถอดประกอบเนี่ย ตัวถอดประกอบจริงนะครับ ตัวนี้ปลอมนะครับ ตัวนี้จริงนะฮะ ทำงานจริงเหมือนจริงนะครับ แม็กอ้วนเหมือนจริงนะครับ แม็กหนักมาก ปืนเบาครับ คล้ายก๊อกนะครับ เพราะว่าใช้พลาสติกทำนะครับ แต่สไลด์ไม่ได้เป็นเหล็กนะครับ สไลด์ไม่ได้เป็นโลหะ ก๊อก สิบแปด ซี นะครับ พี แปดหนึ่งเจ็ด พี แปดหนึ่งเจ็ด นะครับ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เอ หนึ่ง นะครับ ตัวนี้ไม่มียี่ห้อนะ จี ยี่สิบเก้า นะครับ ซี สิบ เอ นะครับ ถูกทำสี modify แล้วนะครับ ด้วยความรักของเรานะครับ เรารักในของเล่นนะครับ ชอบในเสน่ห์ของอาวุธปืนนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องสะสมอาวุธจริงมากมายอะไรขนาดนี้นะครับ แต่ก็น่ารัก น่ารักดีนะครับ มีเสน่ห์นะครับ เป็นของเล่นที่ไม่ธรรมดานะครับ เอ่อ มันเด็กเล่นไม่ได้นะครับ ความแรงของปืนเด็กเล่นไม่ได้นะครับ ยิงลูก ยิงลูกกระสุน เอ่อ ลูกกระสุนพลาสติก ราคาถูก ยิงแหลกเป็นผงเลยนะครับ ยิงแหลกทุกทุกตัวนะครับ ขอบคุณมากนะครับ